สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับนันทพรธรรมทูลกับรายการรู้เรื่องทองคำกับหวังอยากมีนะครับสำหรับ khao nakhonsawan ที่สนใจลงทุนในเรื่องทองคำแท่งนะครับวันนี้ผมก็มีข่าวสารเกี่ยวกับทองคำแท่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากกันครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันอย่างหนักนะครับหลังการประกาศผล FOMC นะครับว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยยังไม่มีมติปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นะครับแข็งค่าขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำได้อย่างดีทีเดียวครับส่วนการลงมติของสกอตแลนด์นะครับที่มีมติให้เป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรต่อไปนะครับส่งผลกดดันการเคลื่อนไหวของราคาทองจากผ่านการแข็งค่าของเงินยูโรครับเราข่าวสารที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้ให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาหลายตัวนะครับโดยเฉพาะคืนวันศุกร์จะมีตัวเลข GDP ของสหรัฐนะครับจ้องจับตาดูกันให้ดีครับหากรายงานเนี่ยออกมาดีขึ้นนะครับก็จะเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำให้อ่อนตัวลงไปครับกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำสัปดาห์นี้นะครับสังเกตง่ายๆโดยดูที่ป้ายของร้านหวังอยากมีได้ทุกสาขาเลยนะครับหากราคาเนี่ยตกลงมาอยู่ที่ 18,300 บาทนะครับก็นับว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับการเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรครับแต่หากราคาเนี่ยกระโดดขึ้นไปอยู่ที่ 18,900 บาทขึ้นไปนะครับก็นับว่าเป็นราคาที่ดีเช่นเดียวกันครับสำหรับการเข้าขายเพื่อทำกำไรครับสำหรับช่วงโปรโมชั่นจากห้างทองหวังอยากมีนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการใส่ทองนะครับแต่มีเงินน้อยนะครับหรือว่ากลัวเงินไม่พอซื้อหรือว่ากำลังหาวิธีการในการซื้อทองนะครับทางร้านหวังอยากมีของเรานะครับได้เปิดโอกาสพิเศษสุดๆนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อทองคำนะครับโดยการผ่อนทองคำนะครับที่ดอกเบี้ย 0% นะครับและไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนั่นเองครับและที่พิเศษสุดๆกว่านั้นนะครับท่านยังสามารถผ่อนทองคำได้นะครับในราคาเริ่มต้นเพียง200 บาทเท่านั้นเองครับครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือต้องการศึกษารายละเอียดในการผ่อนทองนะครับกับร้านทองหวังอยากมีนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ bit.ly นะครับ /goldserving ครับผมครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับหรือต้องการติดต่อสอบถามสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านหวังอยากมีได้ทุกสาขานะครับหรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 056-227-555 ครับ ครับทองสวยเพชรดีหวังอยากมีการันตีคุณภาพสำหรับวันนี้ผมนันทพรธรรมทูลกับรายการรู้เรื่องทองคำกับหวังอยากมีต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้สวัสดีครับ